สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะที่เข้ามาดูในวันนี้ ผมครับนายหน้าแพนด้าครับผม วันนี้ครับผมมีที่ สวยๆและถูกๆทำเลดีๆ มานำเสนอนะครับ แล้วก็เราจะไปดูที่ดินกันอยู่ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับผม เนื้อที่นี้มีประมาณ2ไร่ฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้างานเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับเราก็มาถึงที่แปลงที่เราจะขายแล้วฮะแปลงนี้ครับมีเนื้อที่ประมาณ2ไร่ฮะ มีเนื้อที่ประมาณ2ไร่อยู่ที่ อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับผม ครับที่ตรงนี้ฮะ ติดกับ อำเภอวังน้ำเย็นนะแต่ว่ามันเป็นรอยต่ออยู่อำเภอคลองหาดนะมันเป็นเขตรอยต่อนะห่างกันจากเขตรอยต่ออำเภอวังน้ำเย็นเนี่ยประมาณ500เมตรนะครับผมประมาณ500เมตรนะฮะ ครับเนื้อที่นี้ครับกว้างประมาณ2ไร่ฮะ แต่ว่ามันมีย่อยๆตารางวาอยู่ผมยังไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ ผมยังไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะฮะ นี่ครับผมที่สวยๆเลย ที่สวยๆเลยฮะ กว้างประมาณ2ไร่ครับ2ไร่กว่าๆนิดๆนะฮะ ที่ตรงนี้ฮะ มีไฟฟ้าครับ มีไฟฟ้าเหมาะสำหรับการปลูกบ้าน หรือซื้อไว้ แบ่งขายก็ได้ เพราะ นี่ครับ ติดลาดยางฮะ ดูครับติดลาดยางไปถึงฝั่งนู้นเลยหัวมุมตรงนู้น หัวมุมตรงนู้นอะ เห็นไหม สองหัวมุมอะ สองหัวมุมตรงนู้นนะฮะ แล้วลากยาวตรงนี้ พอจะเห็นภาพไหมครับ พอเห็นภาพไหม ตรงนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่นะ ถนนตรงนี้นี่เป็นที่สาธารณะกับ ที่ข้างๆที่ข้างๆนี้ไม่ได้ขายนะครับ ขายแค่ตรงนี้นะฮะ เนื้อที่มีประมาณ2ไร่ฮะราคาถูกๆเลย ราคาถูกๆติดถนนลาดยาง ไม่ใช่ดิถนนยางมะตอย ติดถนนยางมะตอยครับ ที่สาธารณะ ไม่ใช่ถนนสาธารณะ ถนนสาธารณะ ราคาถูกๆครับ 300,000 ต้นๆ ที่2ไร่ตรงนี้นะฮะ 300,000 ต้นๆเท่านั้น นี่นะครับ รถสัญจรผ่านไปผ่านมาเยอะแยะนะครับผม มีไฟฟ้าครับดึงไฟฟ้าเข้าได้เลย จะเหมาะกับการ ปลูกทำสวนอะไรก็ได้นะตรงนี้ เนื้อที่ประมาณ2ไร่เตียงสะอาดเลยนะครับ ผมว่าทำไร่หรือว่าปลูกบ้านเนี่ยปลูกบ้านสักหลังไม่ใหญ่มากแล้วก็ทำสวนสวนเล็กๆนะฮะผมว่าก็ดีเหมือนกัน นี่ครับ สวยงามมาก 300,000 ต้นๆฮะ ใครสนใจครับติดต่อได้เลย ติดต่อได้เลยฮะ เบอร์โทรผมนะครับ 098-807-5260 ครับ 098-807-5260 ไลน์ก็เหมือนกันครับเหมือนเบอร์โทรเลย 098-807-5260 Facebook ปฏิภาณทองสุขภาษาอังกฤษนะครับผมใครสนใจติดต่อซื้อนะฮะที่ดินแปลงนี้ด่วนๆครับ ด่วนๆเลยที่ตรงนี้สวยมากทำเลดี หรือว่า จะติดต่อผมไปขาย ก็ได้ครับ ตามเบอร์โทรตาม Facebook ตามไลน์ที่ผมให้ไปเมื่อกี้ฮะ นี่ครับที่ดินสวยๆสวยๆกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับรีบโทรมานะฮะ นี่ครับวิว ตอนเย็นๆวิวดีเหมือนกันฮะตรงนี้พระอาทิตย์ตกตรงนี้เลยพระอาทิตย์ตกตรงนี้เลยนะฮะ ปลูกบ้าน เข้าหาพระอาทิตย์นี่จะดีไหม <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะผมก็ไม่ได้มีความรู้ตรงนี้มากมายเท่าไหร่ นะครับผม ติดต่อมาได้เลยฮะ Facebook เบอร์โทรและไลน์ที่ผมทิ้งเอาไว้ติดต่อซื้อติดต่อขายครับ เข้ามาได้เลยนะครับผม วันนี้ครับ กับที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้2ไร่กว่าๆครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปแปลงที่ตรงไหนกันต่อหรือว่า ไม่อยากพาก แปลงสวยๆถูกๆกดติดตามไว้เลยครับ หน้า TikTok ผมฮะกดติดตามไว้เลย โอเคครับสำหรับวันนี้ครับลากันไปก่อนฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับนี่ที่สวยๆเลย2ไร่กว่าจ้าบ๊ายบาย